เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Minecraft Skyblock กับกับผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ โอเค ทุกคนนี้เราก็จะมาถึงไหนแล้ว <laughs> ผมยังอยู่กับบ้านที่ติด ไอ้นี่อยู่ ถ้าแม่งเป็นถ้าเป็นแม่งมีบ้านในสนามสยองขวัญคงสยองขวัญนั่นน่าจะสยองขวัญจริงๆไอ้เหี้ยแต่ละอัน โอเค เรามีไม้นะฮะ เราทำอะไรต่อดีหลังจากที่เราเราต้องสานฝันของเราต่อไปนั่นก็คือสร้างข้างบนนะฮะเป็นบ้านอีกอีกหลังหนึ่ง ก็ ดูดีกว่าเราทำไงต่อไปนะครับรู้สึกว่ามันแบบ แบบว่าเอิ่มมาก <laughs> รู้สึกแบบว่าก็ไม่รู้ว่ากูจะทำอะไรตอนต่อแล้วอะ <laughs> แม่งก็แบบเออ มา ความคิดนี้เกิดจากเพราะว่าเออกับผมรู้สึกว่ามีไม้เยอะเกินไปนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> รู้สึกว่าแบบว่าไม้เยอะเกินเหตุนะฮะเลยต้องหาอะไรหาทาง ใช้มันหน่อยนะก็ดี <laughs> นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะนี่ผมนี่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย เดี๋ยวขอขึ้นก่อน ผมจะสร้างใหม่สร้างให้กว้างขึ้นอีกทำไมวะเนี่ย ปิดไปเลย แล้วก็ ตัดตรงนี้ไปเลย ไม่ใช้แล้ว โอเค แล้วก็ปิดทาง หน้า หน้ายอดเยี่ยมกระเทียมแดงนะฮะ ทีนี้เราก็กำหนดว่าเราจะประมาณแค่ไหนถึงพอดี ประมาณนี้กัน โอเค นี่ก็ปิดปะ ทีนี้ก็ได้จุดเพิ่มมาอีกจุดหนึ่งนะฮะ เป็น เป็นบ้าน เอ้ยไม่ใช่ เป็นหอคอยที่อยู่ข้างบนนะฮะ แต่เราจำเป็นต้องมีต้นนี้กันอยู่นะฮะ อืม ต่อไปไปตายหาอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวหา ยื่นขึ้นมานิดนึง ยื่นมานะ แล้วก็ คลิปไม่น่าเกิดนะ <laughs> คลิปไม่น่าเกิดตรงนี้นะ อืม ถ้าคุณงงว่าผมกำลังสร้างอยู่นะครับ ผมกำลังสร้าง ส่วนที่ส่วนเพิ่มนะฮะ ส่วนเพิ่ม ของประภาคารนี้อยู่ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ได้มีบ้านที่กว้างขึ้นนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เรามองไปไกลพอสมควร หมาเอ๋ยจงอย่าเห่า โอเค เรา เราก็สร้างตรงนี้อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็คือไม่มีอะไรมาก โอ้ย เราตรงนี้ โอเค เราก็ตัดทำเพื่ออะไร ทำเพื่อ <laughs> ให้เรากันตกนะฮะ กันตกลงมาข้างล่างนะฮะ เผื่อผมแบบเบอร์เบอร์ แล้วก็ทะลึ่งถลายเรื่องลงตกลงไป ก็สวยอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค เราจะรู้สึกถ่านจะไม่มีแล้ว เราไปหาถ่านดีกว่า ถ่านที่หาจากไหนนะฮะ ง่ายๆนะฮะ ต้นไม้ หาจากถ่านจากต้นไม้จะดีสุดแล้ว <laughs> โอ้ จอดมาก โอเค เรายังมีถ่าน โอเค เรายังมีนี่อยู่ สักสิบอันนะพอ โอเค ส่วนอันนี้ก็มาทำเป็นคาร์บของ ไอเนื้อนี่ทิ้งได้ไหม ทิ้งไปเลย ไม่ใช้แล้ว ทีนี้เราก็ได้บ้านมานะฮะ เป็นบ้านสงบสงบ <laughs> มั้ง มั้ง โอเค เราก็ได้บ้านที่เป็นหลังสวนเนี่ย เราจะแบบว่าพื้นที่ใหญ่ๆ มันใหญ่มากๆนะฮะ จริงๆ ถ้าคุณสังเกตดีๆว่าพื้นที่ตรงนี้มันใหญ่มาก Ender วะ Ender มาทำไมที่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Ender เอน Ender อยู่บนหัวกู Ender อยู่บนหัวกู Ender Ender ลูกรักไม่ดีนะจ๊ะ โอเค ต้นไม้น่าจะขึ้นได้นะ อาจจะนะ ถ้า ถ้ามันขึ้นไม่ได้ผมก็ต้องเอาออกหมดเลยนะฮะ ที่เราก็ได้บ้านสวนที่เป็นบ้านเพิ่มจุดหนึ่งมาละ ทำเพิ่มอีก แล้วเราต้องสานฝัน ฝันของเรานะ คือการสร้างบ้าน ฝันของเราที่เอาชีวิตให้รอดให้ได้ กับที่ที่ไม่ ที่ที่พระเจ้าลืมนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นทางยาว นี่คือฝันของผมแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางยาวสุดลูกหูลูกตาถึงนู่นเลย โอเคนะฮะ แล้วก็ทำเท่าที่ทำได้ มาลุยกันดีกว่า อ๊บ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ แต่ก็ โอ้เหี้ยเหอะพอจบ แต่น่าจะ มัน มัน มันจะไม่เสร็จภายในวันนี้แหละฮะ แต่ว่า แค่ให้คุณรู้ว่า ผมกำลังทำอะไรอยู่ ณ จุดนี้นะครับ ไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย ไอ้นี่คืออะไรวะ อ๋อ ที่ยื่นออกไป เออ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูจากมุมไกลๆว่าเป็นยังไงนะฮะ เนี่ย แม่งเหมือน แม่งจะเหมือน แม่งจะเหมือนปราสาทนะ โอเค แล้วก็ต้นไม้ก็ได้ ได้เรียบร้อยแล้ว ฮาร์เวสมันซะ โอ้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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ดูซิตรงนั้นเป็นไงบ้าง โอ้ skeleton บึมเลยวะ <laughs> skeleton บึมเลยวะ ช่างมัน ตกใจ เห็นสีเขียวกูนึกว่าคีป โอ้ หลอนแล้วกู รู้สึกว่าสงบขึ้นเยอะมากๆนะฮะ หลังจากที่ หลังจากที่เราสร้างนี่ออกออกไป แล้วก็น่าเราควรน่าจะทิ้งไอ้ที่นี่เยอะตั้งนานแล้วล่ะ ไอ้เนี่ย มันไม่ช่วยอะไรกูเลย เก็บข้าวของนะฮะ เราไหนวะ ที่เราเก็บเอาไอ้นี่ แล้วก็อาหาร ตอนนี้เรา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 จะเป็นต้องเป็นมังสวิรัติไปสักพักใหญ่ๆนะฮะ เราหาเนื้อไม่ได้เลย นอกจากเนื้อเน่าเนี่ย โอเค เรา เรามาเสี่ยงดวงกันอีกรอบกับการตกปลาของเราดีกว่านะฮะ ขอให้ได้ทีเถอะ ลองดูฮะ ลองดู ลองดู ลองไปก็ไม่เสียหาย ถูก ถูกปะ ดูจากการจมลงของ ทุ่นเรานะฮะ ลงปั๊บ ลงปั๊บกดคลิกเลย ซึ่งยังผมยังคิดอยู่ว่า ปลามันมันมาจากไหนล่ะ โอ้ นานแท้เหรอ แซวตัวนี้ไม่ค่อยมีเลยนะ นี่คือการแบบว่าเป็นการเสี่ยงดวงการตกปลาแบบเสี่ยงดวงมากๆนะครับว่าถ้าจะมันมี ถ้ามันมีแสดงว่าโอเคผมยังมีเนื้อให้กินอยู่ แต่ถ้ามันไม่มีแสดงว่า แสดงว่าผมไม่ควรจะตกนะฮะ หรือไม่เกี่ยวดวงวะ เราก็ลองลองลองมาลองกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เฮ้ย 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 มีว่ะ <laughs> เฮ้ย มีว่ะ โอเค เราได้ปลามาละ <laughs> ฮ่าเราได้ปลามาแล้วชัยโย ทีนี้กูก็ได้ก็จะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมังสวิรัติอีกต่อไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ เอาไงตอนกันต่อดีนะฮะ เราจะสำรวจกันต่อกันกันกันต่อไหม หรือเราจะหยุดกันตรงนี้ ผมรู้สึกว่าผมยิ่งไปไกลผม คุณสังเกตไหมผมไปไกลมากๆนะฮะ แต่ว่าไม่ไม่เจออะไรเลยอ่ะ คือแบบว่าแบบ มืดแปดด้านมาก <laughs> รู้สึกว่ามันมืดแปดด้านมากเลยอะแบบว่าเอิ่มมากอะค่ะ คือแบบว่าไม่รู้กูจะไปไหนแล้วอะ โอเค เราจะทำทางนี้กันต่อกัน ช่างมันค่อยกูค่อยมาเก็บ โอ้ จะได้มีพื้นที่ โอ้อีกละ มีพื้นที่สักหน่อย โอเคนะฮะ แล้วก็เคลียร์ สิ่งเป็นขวากหนามของเรา ผมรู้สึกว่าที่นี่มันขาดหลายอย่าง หรือว่ามันอยู่ใน Nether หมดเลยวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่สามารถลงไปได้ เพราะว่าผมขาดฟิน ไปมากนะครับ ไม่สามารถทำ ไม่ <laughs> สามารถทำฟินได้แล้วอะแบบว่าไอ้ แบบว่าผมพลาดแล้วอะ เราก็สร้าง คือตอนนี้คือไม้เยอะ ผมไม้ผมเยอะมากนะฮะ นะใครถ้าใครสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ลองไปดูเช็คดูตอนตอนตอน ตอนกันก่อนนะว่าเป็นยังไงครับว่าผมแบบว่าตอนนั้นเป็นฟาร์มไม้ชั้นดีเลยแหละ คลิป อิสะคีเปอร์วะอิสะอิสะคีเปอร์ อย่ายุ่งมันเลย บ้านกูขี้เกียจพัง อ่า เราได้พื้นที่เพิ่มขึ้นแล้ว ไม้หมดแล้ว งั้นเรามาลองดูดีกว่านะครับว่านี่ก็เป็นการฟาร์มต้นไม้แบบว่า คือ ชิวๆแล้วอ่ะ คือคุณมีไม้พอเพียงอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายๆ แถม ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะมึง โอ้ตรงนี้มันดินดีไงวะเนี่ย แม่งต้นไม้ใหญ่ดีวะ โห กี่ต้นวะน่ะสด <laughs> ต้นไม้ก็เยอะนะ แต่บางทีก็ว่ากูก็ขี้เกียจตัดเหมือนกัน <laughs> นี่แหละ สิ่งที่กูไม่ชอบ สิ่งที่ผมไม่ชอบนะ นี่คือการตัดต้นไม้หลายอย่างนะฮะ เออ โอเค เราได้ฐานมาแล้ว ทีนี้ทีนี้เราก็เอาปลาที่เราจับได้จากน้ำ <laughs> อยู่ข้างๆเรานะฮะ มาทำเป็น อาหารของเรานะฮะ เราจะได้ไม่ต้องกินเป็นมังสวิรัติไปสักระยะหนึ่งละ โอเค เราได้คบไฟมาละ ปักสักหน่อยแล้วกัน กัน <laughs> ลนลานลนลานลนลานกันใหญ่เลย โอเค เราไปเก็บของกันตรงนั้นดีกว่านะ เห็นไหมฮะ เราพอเราสร้างเส้นทางเพิ่มขึ้นนะฮะ เราจะไม่ต้องกลัวตกนะฮะ เพราะว่าการตรงๆแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันก็จะทำให้ เฮ้ย ได้วะ มีของให้กูเก็บไหม ไม่ อะไรวะ ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ ปะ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  โอเค โอเค นี่เราก็บอกว่าได้ ได้บ้าน <laughs> ได้แบบว่าเส้นทางของเรามาละ คือเราสร้างบ้านเป็นแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า cover way แล้วกันนะ <laughs> เรียกว่า cover way แล้วกัน เป็นแบบว่าบ้านแบบลำทรงแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ก็อาจจะสูงหน่อย แต่ว่าผมจะเน้นข้างบนไว้ก่อน เพราะว่าไม่อยากให้คลิปเกิดได้อยู่บนหัวผมนะฮะ ทุกอย่างทุกสิ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเราต้องดูให้ดีนะฮะ อย่าให้ ทำ อย่าให้ <laughs> อย่าให้อะไรสักอย่างเกิดบนหัวคุณเด็ดขาดนะฮะ ต้นไม้นี่ก็คุณก็ต้องตัดออกไปมันเป็นบางครั้งนะฮะ ตัด โอเค คือที่ผมบอกว่าผมพลาดตรงไหน เพราะว่าผมพลาดตรงนี้ไง เนี่ย ตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นเป็นทรายกับกราเวลนะฮะ ซึ่งคนอะไรคนเรารู้จักกันดี แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมพอพอพอผมลองขุดแล้วอ่ะ มันตกลงไปหมดเลย นะครับ ผมเลยเฟลณตรงจุดนี้ โอ้ยเฮีย บ้านใหญ่วะ <laughs> เฮ้ยเฮียบ้านใหญ่มากอ่ะ โอ้ เมื่อก่อนมีแค่ตรงนี้จุดเดียวนะ ตัวเดียวนะ เออ แต่พอมาเนี้ย พอมา เอ้ย อะไรแล้วนะ <laughs> มี มีที่ให้อยู่ข้างล่างด้วยเหรอ นะบ้านเราก็ขยายเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เห็นอย่างเงี้ย โอเค เรามีไม้นะฮะ เราก็จะทำคราฟกันไม้ต่อ ไม้ให้เยอะเหมือนกันเนี่ย ไม้ โอเค เออ แล้วก็สานฝันของเราต่อไปนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็ ผมคิดโอ้ผิด ผมคิดดูแล้วน่าจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารนะ พอทำตรง cover เสร็จนี้เสร็จปั๊บใช่ไหม แล้วก็ทำตรงนู้นอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเสร็จนะฮะ ให้ครบสิบวัน <laughs> นะฮะ เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าในตอนไหนหรือ อาจจะ ช่วงไหนที่ผมจะลองหาวิธีทางแก้ว่าผมจะสามารถ ไป Nether ได้หรือไม่นะครับ ก็ถ้าผมจำเป็นต้องใช้สูตรผมก็คือต้องจำเป็นนะฮะ เพราะว่าบางทีการไป Nether อาจจะเป็นการจบนะฮะ คือการแบบว่าเล่นให้จบไปเลย นะ ผมจะไม่เหมือนแบบ cast เกมคนแคสคนอื่นที่ว่าจะมุ่งไปที่การตี End นะฮะ แต่ ผมเน้นที่ว่ากูเอาให้รอดให้กูให้ให้กูรอดก่อนดีกว่า <laughs> ให้กูรอดก่อน แล้วผมเราค่อยคุยเรื่อง The End กันนะทุกคน ประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็เป็นบ้านหลังใหญ่จริงๆว่ะ <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่มากนะฮะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะ <laughs> มีตัวนี้เป็นทางขึ้นไปนะ แล้วก็มีต้นมีไม้อยู่รอบๆ โอเค เราก็จะ พอแค่นี้กันนะ นิดเดียวนะครับ ก็เจอกันข้างหน้าผมก็ผมไนท์ซีอุดเหมือนเดิม